สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านครับพบกับเป้อีกครั้งครับ วันนี้เรามาอัปเดตสต็อกกันนะครับ เป็นกระบะที่เข้ามาใหม่นะครับ มีคันไหนบ้างนะครับ คลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด มีราคาเริ่มตั้งแต่นะครับ สองแสนกว่าบาทนะ สองแสนนะครับ สามแสน สี่แสน มีให้เลือกเยอะหลายคัน แล้วก็มีนิสสันนะครับ ที่เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ ราคาเริ่มต้นนะ ประมาณ สี่แสน บาทเท่านั้นนะครับ สีบรอนซ์ทางซ้ายยังว่างอยู่ ตรงกลาง X Series ก็ว่าง หรือจะเป็นนะครับตัวกระบะของนาวาร่าคันนี้ก็ยังว่างครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ บอกเลยว่าป้ายแดงของเขาที่ออกใหม่นะครับ เก้าแสน กว่าบาทเลยนะครับ แต่วันนี้รถแค่ สี่ห้า ปีมือสองหายไป ห้าแสน นะครับ ราคาเหลืออยู่แค่นะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ผมย้ำนะว่ารถสวยราคาถูกของดีรอบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ราคาดีราคาถูกมีน้อยได้ออปชั่นคุ้มๆนะครับ ผมบอกเลยวันนี้ลูกค้าได้ความคุ้มค่านะครับ กระบะมือสองฟรีดาวน์ดอกเบี้ยถูกนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบห้ามพลาดเด็ดขาดครับ สวัสดีครับ ยามเย็นครับ วันนี้บอกเลยว่าเป้รีบถ่ายนะครับ เพราะว่าเหลือไม่กี่คันแล้วนะครับ ประมาณ เจ็ดแปด คันนะครับ ที่ยังว่างและไม่ติดจองนะครับ เป็นกระบะเพิ่งซื้อมาใหม่เข้ามาสดๆนะครับ ผมบอกเลยนะ วันนี้มีรถราคาผ่อนประมาณ หกพัน กว่า เจ็ดพัน กว่านะครับ เหลือน้อยแล้วรีบทักหาโทรหาเป้เลยนะครับด่วนๆนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด เก้า มาเดี๋ยวเริ่มดูกันแรกเลย เริ่มดูตั้งแต่คันแรกเลยนะครับ รถเข้าใหม่ยังไม่ได้เรียกว่าสปานะครับ เป็นนาวาร่าครับ ราคาถูกๆ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่งวดละ เจ็ดพัน บาท สี่ ประตูออโต้คันนี้ครับ ตัว อี แอล ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ตัว อี แอล ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ออปชั่นครบ สภาพสวยสภาพเดิมนะ สีเดิมโรงงานครับ แบบนี้เลยนะ เป็นตัวนาวาร่า สองจุดห้า อี แอล กินน้ำมันประมาณ สิบสี่ สิบห้า กิโลลิตร บอกเลยประหยัดครับ แรงนะ เดิมๆ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าแบบนี้ครับ สวยใสฟรีดาวน์ได้ครับ ด้านในนะ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เบาะหนังนะ เบาะนะครับ เป้เอาไปหุ้มให้ใหม่ ไม่ต้องห่วงนะ นี่ เอาไปหุ้มให้ใหม่อยู่นะครับ ถอดอยู่นะ ข้อดีคือที่เห็นตัวถังครับ ว่าตัวถังของผมมันเดิมนะครับ ไม่มีน้ำท่วมแน่นอน จอแท้กล้อง สามร้อยหกสิบ ประวัติศูนย์นะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ขายทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับ คันนี้ยังว่างนะ ยังว่างอยู่เป็นเกียร์ออโต้ด้วย และมีอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Revo นะ ตัวสูงตัวแคปนะครับ เกียร์กระปุก ไมล์แค่ สี่หมื่น รถปี ยี่สิบสี่ ย้ำว่านี่คือรถปี ยี่สิบสี่ นะครับ ไมล์ สี่หมื่น เท่านั้นนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน Smart Cab นะครับ ตัว เอ็น ที ปี ยี่สิบสี่ ครับ ใหม่สุดๆ รถ warranty ศูนย์ป้ายแดงครับ เป็นตัวสูงสีขาวครับ เรียกว่าตัวมินิล็อกโคนะ ตัวนี้รถเดิมครับ ด้านหน้านี่ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้านะ มันจะมีสองหน้าครับ จะมีหน้าหมูป่ากับหน้าล็อกโค แต่ตัวนี้ได้เป็นโฉมหน้าล็อกโคนะ ไฟตัดหมอกมีให้ครบนะครับ ตัวโฉมนี้นะครับ จะผลิตนะ จะเป็นปีนะครับ ก็คือปี หกเจ็ด ปลายปีนะพฤศจิเห็นไหมครับ คันนี้ผมบอกเลยนะ ได้รถปลายปีนะครับ ข้อดีคือเวลาขายต่อได้ราคาดีนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนงวดละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท แคปสูงตัว Super Flex ครับ ใครใครหาอยู่อย่างว่างนะครับ แล้วก็จะมีอีกคันที่เข้าใหม่นะครับ จะเป็นนาวาร่านะครับ สี่ประตูออโต้นะ อยู่ด้านหลังตรงนี้เลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ X Series นะที่เข้าใหม่ ช่วงนี้เป้นะครับ มีทั้งเกียร์กระปุกและเกียร์ออโต้มาให้นะครับ เพราะบอกเลยว่าลูกค้าหลายคนถามหาอยู่นะครับ X Series เพิ่งเข้ามาสีขาวนะครับ คันนี้เดี๋ยวต้องถ่ายจากด้านหน้าเพราะว่ามันย้อนแสงนะ สีขาวมุกนะ สีขาวมุกเกียร์กระปุกนะครับ ใส่ลายมาให้ครบแล้วเรียบร้อย วันก่อนไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าลายยังไม่ครบนะ เสือต้องมีลายนะครับ นี่สภาพเดิมนะครับ รอสวยจริงนะครับ ตัวนี้ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เกียร์กระปุกนะครับ และเลขไมล์แค่ สี่หมื่น โลครับ ย้ำเลยนะว่ารถสวยๆเดิมๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดนะครับ X Series ครับ กุญแจครบ เครื่องแน่นเครื่องฟิตด้านในสวยครับ เบาะหนังนะ เบาะหนังเกียร์ออโต้ เอ้ยขออภัยครับเกียร์กระปุก ป้ายประวัติศูนย์อยู่ครบ จอแท้จอเดิมมีกล้องหลังให้พร้อมแบบนี้ รถเดิมๆนะครับ roll bar ใส่ให้ครบนะครับ roll bar ครบ roll bar พร้อมนะ คันนี้ยังว่างนะ จองได้นะ ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ คันนี้ได้เกียร์กระปุก หายากนะ รุ่นแรทั้งนั้นเลยนะครับ และก็นาวาร่าอีกคันที่ว่างอยู่นะครับ จะเป็นตัวทะเบียน แปดเก้าหนึ่งสาม ครับ รถหน่วยงานประวัติศูนย์ รถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ คันนี้มี Carrier Boy หลังคาให้ครบ เอาไปใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบรรทุกต่างๆเนี่ยใส่ของใส่ของได้ครบเลยนะครับ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ มีทั้งเงินสดและเงินผ่อนมีรถเก่ามา turn รถใหม่ได้นะครับ รถเก่ามา turn รถใหม่ได้ ผมย้ำนะว่าผมรับนะครับ ถ้าลูกค้าผ่อนรถอยู่หรือนะครับปิดค่างวดรถไปเรียบร้อยแล้ว ก็เอามาออกได้นะครับ มา turn เป็นเป็นเงินดาวก็ได้นะ คันนี้ไมล์แสนสี่นะครับหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับ จอแท้จอเดิมเกียร์ออโต้นะครับพวงมาลัย multifunction แบบนี้ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ล็อตนี้เป็นล็อตที่ปรับราคาลงมานะ ได้ราคาถูกนะครับ ได้ราคาถูกล็อตหน้านะครับ ราคาจะไปอยู่ประมาณ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน แล้วนะครับ ถ้าตอนนี้ดูคลิปอยู่นะครับ รีบซื้อรีบจอง เพราะว่าช่วงเมษาเนี่ยราคารถจะขึ้นนะครับ ซื้อตอนนี้ได้ราคาดีราคาถูกกว่าตลาด สี่ถึงห้าหมื่น นะครับ บอกเลยคุ้ม ผ่อน เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้น ฟรีดาวน์ได้ทุกคัน ทุกจังหวัดทุกอาชีพด้วยนะครับ คันนี้ยังว่างอยู่ และเดี๋ยวเป้พาไปดูนะครับ ตัวกระบะรีโวนะ ตัวหน้าล็อกโคเนาะเข้ามาใหม่นะครับ จะเป็นรถปี ยี่สิบสาม ราคาอยู่ประมาณ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สีเทาดำเอ้ยสีเทานะครับ ตัวนี้เลยไม่ห้าหมื่นโล ย้ำว่าไมล์ห้าหมื่นนะครับเพิ่งเข้ามาสภาพดิบๆแลกรับเลยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวใหม่แล้วไฟท้ายซูเปอร์ไฟท้ายเลขสาม แอล อี ดี ช่วงล่างแบบ Super Flex นะครับ นี่คือเพิ่งเข้าเลยนะครับสีแบบนี้สภาพแบบนี้ใหม่ๆไม่ใช่ป้ายแดงนะครับนี่คือมือสองแต่สภาพเหมือนป้ายแดงนะครับรถเพิ่งเข้าครับเป็นตัว Entry นะ เป็นตัว Entry นะครับ สีเทาดำแบบนี้เลยนะ ได้เป็นตัวหน้าหล่อนะครับตัวใหม่หน้าใหม่ ให้ดูจากมุมด้านข้างนะครับชุดแต่งเดิมโรงงานหมดเลยไม่ได้มีแต่งนะครับอันนี้คือเป็นเดิมโรงงานทั้งหมดนะไม่ได้แต่งเองนะครับเดิมแท้สวยๆสีบอกเลยว่าเป็นสีเดิมนะครับ สีไม่เคยเคลียร์นะ สภาพสวยมากนะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน รถปียี่สิบสามนะครับ ถ้าปียี่สิบสองเป็นมีตัวมิดที่เป็นเกียร์กระปุกเนาะเจ็ด อ่าราคาอยู่หกแสนห้าหมื่นนะคันนี้ยังว่างคันนี้ไม่ห้าหมื่นโลเท่านั้นคันนี้ก็ไม่น้อยปีใหม่นะครับ warranty ศูนย์ไปแถมให้นะครับจะเป็น warranty ของ Toyota นะหนึ่งปีหรือ สองหมื่นโลแถมให้ warranty เครื่องเกียร์ ตอนนี้เป้ก็เดินผ่านพวกโซนที่ร้านสปานะครับนี่มีรถเยอะนะแคมลงแคมรี่มีครบหมดเลยนะครับ นี่ก็เรียบบ่อยนะลูกค้ามาซื้อไปแล้วนะครับซื้อสดนะนี่แคปออโต้นะครับ อ่ะมาดูต่อครับนี่เลย ที่ยังว่างอยู่นะครับแคปเตี้ยเกียร์กระปุกนะ แคปเตี้ยเกียร์กระปุกแล้วก็รีโวสี่ประตูออโต้ตัวสูงนะครับดูแคปเตี้ยก่อน หน้าหมูป่า ตัวเนี้ยนะครับได้ปียี่สิบสามไมล์แสนเดียว สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน สองจุดสี่ เอ็น ที นะครับ เอาขออภัยคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะรถปียี่สิบสามไมล์แสนเดียวนะครับ สี่แสนหกหมื่นนะคันนี้ สี่แสนหกหมื่น บาทครับ รถเดิมมือเดียวครับของเป้เป็นรถเดิมมือเดียวทุกคันนะครับถ้าเป็นรถที่แบบซื้อมาเองนะถ้ารถ turn นะครับลูกค้ามาขายจะเป็นรถสองมือสามมือสี่มือประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้ตัวใหม่ยังว่างอยู่นะครับเป็นมีสีขาวมีสีเทานะครับมีให้เลือกหลายคัน แล้วก็สี่ประตูนะคันนี้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน เป็นตัว Revo สองจุดสี่ ครับ ตัวสูง เกียร์ออโต้ สีดำ clean clean ปียี่สิบสองไมล์เก้าหมื่นโลนะครับตัว เอ็น ที ครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับถือว่ารถสวยราคาดีนะคันนี้รถสวยราคาดีสภาพพร้อมใช้นะครับรถเพิ่งเข้านะตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลนะ ประหยัดนะครับออปชั่นครบๆนี่แม็กแท้ยางใหม่นะครับแม็กคอสิบเจ็ดยางใหม่ๆเลยนะยางโยโก ไปให้ดูรอบคันนะครับรายละเอียดนะ รอบคันนะครับได้ในเรื่องของตัวรถเนี่ยสเปคนะเดิมโรงงานครับมีกล้องถอยให้ครบไฟท้ายเลขสาม แอล อี ดี นะครับตั้งแต่ปียี่สิบขึ้นมาเนี่ยปลายปีนะครับรถจะเป็นเปลี่ยนไฟท้ายแล้วนะครับไฟท้ายจะเป็นเลขสามแบบนี้เห็นไหมครับ ไฟท้ายเลขสามนะครับและ body option ทุกอย่างเดิมๆโรงงานเลยครับแม็กไนเนอร์ใส่มาให้ครบๆนะครับ แล้วก็แถม Fortuner ให้ด้วย ผมย้ำนะว่ารถทุกคันนะครับ คัดมาให้แล้วนะคัดสภาพมาให้เลยนะครับ คันนี้เป็น Fortuner เนาะ เก้าเก้าสี่เจ็ด นะครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ สองจุดสี่ วี ปี สิบแปด ตัวท็อปเนาะนี่เลยนะครับ ว่างอยู่เหมือนกันจองได้นะครับ จองได้นะรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเป้ก็มีให้ครับ และเดี๋ยวพาไปดูนะครับ นิสสันนาวาร่านะครับ สีแดงนะ นิสสันนาวาร่าสีแดงนะครับ กับตัว นาวาร่าราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานะครับใกล้เคียงกันสำหรับนาวาร่า ใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่ารถรถเป็นล็อตเดียวกันนะครับ แต่มีการปรับราคานิดหน่อยนะครับ ปรับราคาให้สมให้เหมาะกับตลาดนะครับ ช่วงนี้ใครที่ซื้อได้โปรราคาดีครับ รีบเลยนะครับ รีบเลยนะ แล้วก็มีแถมฟอร์ดให้ด้วย ฟอร์ด สองแสนกว่าบาทนะ ฟอร์ด สี่ประตูออโต้ปี สิบสี่จุดสิบห้า ครับ คันนี้ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ขายเงินสดนะ ขายเงินสดนะครับ เงินสดเนี่ย สองแสนสามหมื่นเก้าพัน จบได้เลยนะครับ เป็นรถสีแดงดำนะ เกียร์ออโต้ครับ เกียร์ออโต้ยกสูง สองจุดสอง Hi-Lander เอ็กซ์ แอล ที ครับ ยังว่างอยู่สนใจจองได้นะ คันนี้จองได้นะครับ มา ไป นี่ครับยังมีว่างอีกหนึ่งคันสองคันนะครับ แล้วก็คันสีขาวสามคันนะ ประมาณ ห้าหก คันเลยนะครับ อ่ะ ทะเบียน แปดเก้าศูนย์หก รู้สึกว่าคันนี้น่าจะราคาประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ประมาณนี้ เกียร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้มีว่างหลายคันนะครับ ไปใช้อยู่เหมือนกันนะครับ คุ้มค่าผ่อนถูกนะ สบายๆนะ ผ่อนประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ เกียร์ออโต้ แล้วก็แคปเตี้ยนะครับ แคปเตี้ยเกียร์ออโต้คันนี้ก็ว่างอยู่นะครับ เรียกว่ายังว่างอยู่นะ ตัวนี้นะครับ ผมย้ำเลยนะ หลุดจองนะครับ หลุดจองเพราะอะไรครับ ลูกค้านะครับ ตอบคำถามผิดเฉยๆเองนะครับ ตอบคำถามแค่ว่าซื้อรถใช้เองไหมนะครับ ซื้อที่ไหน รุ่นอะไร ลูกค้าตอบผิดนะครับ ก็เลยไม่ได้รถไป ผมเสียดายมากนะ ตอบได้ไม่ยากแค่สามคำถามนะครับ ตอบได้คุณได้รับรถแล้วนะครับ คันนี้ปี ยี่สิบสอง นะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบสอง นะ เกียร์ออโต้นะครับ แคปเตี้ยหน้าหมูป่า หน้าหมูป่าเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ยังว่างอยู่นะ อ่ะดูด้านในหน่อยนะ ด้านในเป็นยังไงเรามาดูกันครับ นี่สภาพเดิมๆสวยๆนะครับ เกียร์กระปุกนะ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ จองได้ ย้ำว่าจองได้นะครับ อ่ะ คันนี้ว่างนะครับ คันนี้ว่างอยู่ เดินผ่านจะเดินนี่นี่ สามจุดศูนย์ เทอร์โบ นี่รถเกียร์กระปุกนะ ไทยรุ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ รถครอบครัว ใครหาอยู่เนาะนี่ เห็นไหมครับ ไมล์แสนสามเองนี่ อ่ะ เจ็ดที่นั่ง นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมเลยนะ อันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่น นะ เงินสดนะครับ เท่านั้น แล้วก็มีกระบะที่เข้าใหม่นะครับ อีกหลายคันนะ นี่ครับแคปเตี้ยมีซิมีซิมีซิตี้บอยนะครับ แต่น่าจะถอดออกนะ เกียร์กระปุกนะครับ เกียร์กระปุกเลขไมล์แสนสองเออแสนหนึ่งหมื่นโล ตัวนี้นะครับประมาณสี่แสนกว่าบาทนะ สี่แสนกว่าจะเป็นเจ็ดสามสามศูนย์ครับ สนใจจองได้นะ แล้วก็มีอีกคันนะครับ รถที่บอกเลยว่ามี warranty ศูนย์ให้คันนี้เลยครับ แคปยกสูง สี่ ประตูออโต้ปี ยี่สิบ ทะเบียน สองหกหนึ่งสาม ครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวหน้าหล่อล็อกโคเลย ยังว่าง รถสวยครับ ผ่อนประมาณ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนประมาณ เก้าพัน สนใจแคปจอแล้วทักหาตัวหาไปได้ รถเดิมๆนะครับ กระจกไฟฟ้า มีการตรวจ warranty ให้นะครับ สองร้อย กว่ารายการนะ คันนี้ไมล์แสนห้าประวัติศูนย์นะครับ เช็คมาแล้วนะ ประวัติศูนย์แท้เลย รถเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ยังว่างอยู่นะ ยังว่างอยู่จองได้นะครับ แล้วก็อีกคัน นะครับ จะเป็น Navara Black Edition สีแดงดำนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ ตัวนี้รุ่น rare พิเศษครับ ข้อดีคือลูกค้าได้ตัวชุดแต่งนะ roll bar ครบชุดแต่งนี่ครับ คิ้วล้อลายกราฟิกนะ แม็กแท้ยางใหม่นะครับ คันนี้ได้ได้ยางสี่เส้นนะ อันนี้ยางสี่เส้นนะครับ เบาะหนังเกียร์ออโต้ด้วย เบาะหนังเกียร์ออโต้นะครับ สนใจ add ไลน์ทักหาเป้ได้เลยนะครับ เบอร์ด้านล่างขวามือนะ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ สนใจรถคันไหนยังไงก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ทุกจังหวัดทุกอาชีพ เป้จัดให้ฟรีดาวน์ได้เลยครับ วันนี้บอกเลยว่าคัดแต่ความคุ้มค่ารถสวยๆเท่านั้นนะครับ และบอกเลยว่ามีโปรนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษมีให้ และยังมีนะครับ warranty ศูนย์เครื่องเกียร์ ทุกค่ายทุกแบรนด์นิสสันอีซูโตโยต้าเป้มีให้ครบหมดเลยนะครับ กระบะสวยเดิมต้องกดติดตามทักแชทและ add ไลน์หาเป้นะครับ ตัวจริงเรื่องกระบะมือสองครับ อย่าลืมโทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ ฝากไว้ด้วยครับ กระบะมือสองตัวจริงนะครับ บอกเลยต้องเป้เพชรยนต์ทันครับ